สวัสดีครับนี่มาเบิ่งงานเขาเมื่อวานนี่ผมมาตัดหญ้าให้ ยังมาฮอดเสร็จเลยหญ้าเบิ่งครับน้องพี่น้องเนาะ หญ้าบ่เสร็จจักเที่ยมาเบิ่งงานนี่เบิ่งเนี่ย มันตัดจังได๋เบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ มันตัดห่างๆแท้พุ่นน่ะ อันนี้คือว่าตัดให้เฮานี่แถวนี้ครับเนาะ โอ้ย ผมเบิ่งผลงานเลยครับนี่เบิ่งงานเจ้าของนี่ หกก็หกอยู่พุ่นน่ะ เฮ้ยตัดก็บ่แล้วเด้อเทีย นะ จังได๋ต้องตัดจังได๋วะ ไม่ขานแน่ๆเนาะ พี่น้องคนเนาะ เบิ่งงานเบิ่งงานเบิ่งเนี่ยครับ <laughs> มันจะอาย นะ มันตัดจังได๋ครับเนาะมันบ่แล้วเห็นมันงานกับแถวนี้หนึ่งข้องเครื่องข้องนี่ นี่ครับเนาะนี่ บ่แล้ว <laughs> บ่แล้วเที่ยนี่ กูถ่ายคลิปไปให้เบิ่งนี่นี่กูว่า รับรู้ให้ได้นี่ว่าให้เมีย รับส้มซื้อครับต้อง YouTube TikTok YouTube เนาะ นี่ครับ หกก็หกงานอยู่ นี่ ก็บ่แล้วคือกัน นี่ครับเนาะ นะ สองแถวสามแถวยังบ่แล้วอยู่ ก็ตรวจงานตลอดมันก็ หลังหุนท้ายแล้ว อันนี้ก็มาเบิ่งให้นี่ครับนี่ นี่ก็บ่แล้ว เอาจริงดีวะงานก็บ่แล้ว คนอยู่ป่าอยู่ตรงนี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาหกบ่นี่ นี่ ตัดอย่างที่หกหกก็หก เฮ้ยพูดอะ ยังบ่แล้วอยู่ ไป เอ้ยเฮ็ดจังได๋บ่แล้วอยู่เที่ย งานสามเดือนบ่สามเดือนเลย ผมว่าถ่ายเห็นแล้วคลิปดีๆเบิ่งเด้อนี่ นะก็พอแล้ว อันนี้เกี่ยวยาเอง เดี๋ยวนี้มาตัดให้เฮา นี่เดี๋ยวนี้กูว่าตัด นี่หุ่นหญ้าหุ่น มันมาคอนแล้วเตี้ย เนาะ <laughs> สิอาย มันซื้อมา150กว่าบาทมือตอนผมซื้อมาให้แค่ให้ตัดหญ้าให้ ผมก็ตัดเพชรยุกไว้ตัดซื้อแหละครับเนาะ นี่ครับ ผลงานมัน เฮ็ดหนึ่งใจแล้วมันตามเส้นนั่นล่ะ อยู่บ่อน้ำหนกมีขั้นบ่อน้ำหนก <laughs> มันนี่คือเมื่อยแห้งหลายขั้นบ่อหลายแห้งบ่อมากมายหลาย <laughs> นี่คือกันครับเนาะนี่ งาน <laughs> เบิ่งงาน บ่เรียบร้อยเลย ตัดให้ห่างๆให้เฮาติเว้ยนี่ อันนี้ก็ได้แค่แน่อยู่นี่ นี่เนาะ นี่แปลนอยู่นี่ แถวนี้แปลนอยู่ เบิ่งแถวนี้มึง <laughs> หอมดา โอ้ โอ้ย อันนี้ครับ งานบ่สำเร็จเลย <laughs> อันนี้คือว่าสำเร็จเลยครับเนาะ บ่ผ่าน บ่ผ่าน บ่ผ่านครับพี่น้องเนาะ <laughs> นี่เพื่อนครับเนาะ ข้างหลังผมก็ให้เบิ่งอีกแถวหนึ่งอีก <laughs> ก็บ่เสร็จคือกัน มันก็ตัดห่างอยู่เนาะ ห่างนะให้นะเนาะ นี่ มันก็ห่าง มันบ่ตัดเบิด มันหน่อยๆ นี่ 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 ห่างๆ ก็บ่ตัดเบิด นี่แถวนี้ก็บ่ตัดคือกัน พุ้น พุ้น แถวนี้ พุ้นน่ะ นี่ก็บ่ตัด ไปถามครับเนาะ ก็บ่ตัด ตัดหญ้าให้ จ้างให้อย่างดี บ่เอามักหนีเนาะ นี่ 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 นี่ก็บ่ตัดอีก โอ้ย เอาแฮงคือเอาเงินวะ กูถามเอา โง่คือกันเลย ยางมันหลบเป็นหลายหลบแล้วนี่ มันตัดบ่เบิดจักเทื่อครับ เอา ฝากไว้กดติดตามกำลังใจเนาะ อันนี้ก็พอแล้ว ย่างรอบๆ เบิ่งผลงานเขานี่ <laughs> นี่ เห็นบ่ครับ นี่ เบิ่งเอา <laughs> อ่ะ ตอนนี้ครับเนาะ ฝากกดติดตามกำลังใจ ไป กลับบ้านก่อน